ต่อไปเรามาดูการทำงานด้วยเทคโนโลยีในองค์กรกันนะครับ จากการที่ประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคดิจิทัล การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประโยชน์ พัฒนาคน สังคม เศรษฐกิจ การประกอบอาชีพในตลาดแรงงาน และส่งเสริมการพัฒนาทักษะ ความเชี่ยวชาญเทคโนโลยีเฉพาะด้าน การพัฒนางานในองค์กรให้เกิดประสิทธิภาพประกอบด้วยกัน 4 มิติ มิติที่ 1 การใช้หมายถึงความคล่องแคล่วทางเทคนิคที่จำเป็นในการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ทักษะและความสามารถที่เกี่ยวข้องกับคำว่าใช้ ครอบคลุมตั้งแต่เทคนิคขั้นพื้นฐาน คือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เช่น โปรแกรมประมวลผลคำ เว็บเบราว์เซอร์ อีเมล และเครื่องมือสื่อสารอื่น ๆ สู่เทคนิคขั้นสูงขึ้นสำหรับการเข้าถึงและการใช้ความรู้ เช่น โปรแกรมที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูล หรือ Search Engine และฐานข้อมูลออนไลน์ 2. การเข้าใจ หมายถึงทักษะที่จะช่วยผู้เรียนเข้าใจบริบทและประเมินสื่อดิจิทัล จัดว่าเป็นทักษะที่สำคัญ และจำเป็นที่จะต้องเริ่มสอนบุคลากรในองค์กรให้เร็วที่สุด การเข้าใจนี้ยังรวมถึงการตระหนักว่าเทคโนโลยีหรือเครือข่ายมีผลกระทบต่อพฤติกรรมและมุมมองของผู้เรียนอย่างไร การเข้าใจนี้ยังช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจทักษะการจัดการสารสนเทศเพื่อค้นหา ประเมิน และใช้สารสนเทศอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อติดต่อสื่อสาร ประสานงานร่วมมือ และแก้ไขปัญหา 3. สร้างสรรค์งาน Create หมายถึงความสามารถในการผลิตเนื้อหาและสื่อสารภายในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านเครื่องมือสื่อดิจิทัลที่หลากหลาย การสร้างสรรค์งานด้วยสื่อดิจิทัลเป็นมากกว่าแค่การรู้วิธีการใช้โปรแกรมประมวลผลคำหรือการเขียนอีเมล แต่มันยังรวมถึงความสามารถในการดัดแปลงสื่อดิจิทัลที่แตกต่างและหลากหลาย ด้วยการใช้ Rich Media เช่น ภาพ วิดีโอ และเสียง หรือตลอดจนสามารถผลิตเนื้อหาภายในเว็บไซต์อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น บล็อก การแชร์ภาพและวิดีโอ และโซเชียลมีเดียในรูปแบบต่างๆ 4. การเข้าถึง Access หมายถึงการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัล และข้อมูลข่าวสารเป็นรากฐานในการพัฒนาการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ผู้เรียนจำเป็นต้องเข้าใจอินเทอร์เน็ต และการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตด้วยช่องทางต่างๆ รวมถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละช่องทางได้ เพื่อให้สามารถใช้ Search Engine ค้นหาข้อมูลที่ต้องการจากอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังจำเป็นต้องเข้าใจสื่อทางดิจิทัลชนิดต่างๆ รวมถึงการนำไปประยุกต์ใช้งานในปัจจุบัน ทักษะการทำงานในองค์กรด้วยเทคโนโลยีประกอบด้วย 1. ทักษะการใช้งานคอมพิวเตอร์ 2. ทักษะการใช้งานอินเทอร์เน็ต 3. ทักษะการจัดการภัยคุกคาม 4. ทักษะโปรแกรมประมวลผลคำ 5. ทักษะการใช้โปรแกรมตารางคำนวณ 6. ทักษะการใช้โปรแกรมการนำเสนอ 7. ทักษะการใช้โปรแกรมสร้างสื่อดิจิทัล 8. ทักษะการทำงานร่วมกันแบบออนไลน์ การพัฒนาการทำงานในองค์กรประกอบด้วย 1. การพัฒนาทรัพยากรบุคคล เช่น การสร้างความเข้าใจและทักษะที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิทัลในบุคลากร รวมถึงการทำการฝึกอบรมและพัฒนาทรัพยากรบุคคลในองค์กร 2. การพัฒนากระบวนการธุรกิจ เช่น การปรับปรุงและการนำเสนอกระบวนการทำงานในองค์กร เพื่อให้เหมาะสมกับเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 3. การใช้เทคโนโลยีคลาวด์เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน 4. Database เช่น การออกแบบและพัฒนาระบบฐานข้อมูลที่สามารถรองรับการเก็บข้อมูลและรวบรวมข้อมูลได้ 5. ERP Enterprise Resource Planning การจัดการทรัพยากรทั้งภายในและภายนอกองค์กรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 6. การพัฒนาแอปพลิเคชัน เช่น การสร้างและพัฒนาแอปพลิเคชัน โปรแกรมที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อให้เกิดการทำงาน 7. การทำงานในรูปแบบการทำงานที่เป็นระบบ Cooperative Work เช่น สนับสนุนการทำงานร่วมกันอย่างสะดวกผ่านเทคโนโลยี 8. การจัดการความปลอดภัย เช่น การพัฒนาระบบความปลอดภัยเพื่อป้องกันข้อมูลและทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิทัล 9. การใช้งานเทคโนโลยี Big Data เช่น การใช้งานและการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพและมีประโยชน์ 10. การทำงานในรูปแบบทำงานแบบกระจาย Remote Work เช่น การทำงานแบบระยะไกลผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล 11. การสร้างและบูรณาการข้อมูล Data Integration เช่น การใช้งานข้อมูลที่เกี่ยวกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจ การพัฒนาการทำงานด้วยเทคโนโลยีในองค์กรมีไว้เพื่อทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ยืดหยุ่น และปรับตัวตามทิศทางของเทคโนโลยีและธุรกิจในสมัยปัจจุบัน